มาเริ่มกันเลย ต้องการแบ่ง เอ บี ออกเป็นสองส่วนแล้วก็สี่ส่วน เขาให้ส่วนของเส้นตรง เอ บี มา ง่ายๆ ง่ายๆเลย คือกลางวงเวียนนะคะ ให้ยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นที่ให้มา อืม มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นครูจะเขียนส่วนโค้งแล้วนะ ทับไปหน่อย เขียนบนแล้วมาล่างด้วยจ้ะ อย่าลืมล่างจ้ะ จิ้ม A แล้วเป็นไง จิ้ม B ด้วยค่ะ เดี๋ยวเขางอน เขียนส่วนโค้งมาค่ะ ให้มันตัดกัน ฟึบ ได้ละจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง ฮึบ เรียบร้อย ครูได้แล้ว ครูก็จะลากเส้นมาเลยจ้ะ จุดตัดมา หาจุดตัด อืม ได้แล้ว เรียบร้อย อันเนี้ยเราจะแบ่งได้เป็นสองส่วนถูกไหม ก็คือตรงนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง นะ ส่วนที่หนึ่งกับอันนี้ส่วนที่สอง เรียบร้อย สองส่วนเสร็จแล้ว ต่อมาถ้าต้องการสี่ส่วนให้แบ่งครึ่งต่อ ครูใช้สีนี้เนาะ แยกกัน มา ก่อนอื่นครูจะแบ่งครึ่ง เดี๋ยวนะ ครูกำหนดก่อนดีกว่า จุดนี้ให้เป็นจุด C โอเคไหม จุดที่แบ่งครึ่งมาให้เป็นจุด C ครูต้องการแบ่งครึ่ง ซี บี ง่ายมาก ง่ายมาก แบ่งครึ่ง ซี บี ก็คืออะไร กางให้มันเกินครึ่งหนึ่ง อ่ะ เกินครึ่งหนึ่ง วิธีเดียวกัน ใช้ขีดส่วนโค้ง ขีดส่วนโค้งมาทั้งบน แล้วก็ล่าง ฟึบ ข้างบนพอไหม อีก อีกหน่อย เหมือนเดิมเลย จิ้ม B แล้วไปจิ้ม C ด้วย C อยู่ตรงกลางถูกไหม จิ้ม C ด้วย เอ้ย มา มาตรงนี้ก่อน อืม ต้องเขียนส่วนโค้งตรงนี้ ฟึบ โอเค บนแล้วล่างด้วยจ้ะ อึ๊บ อืม ได้แล้ว ต่อมา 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 เออ จิ้ม A ค่ะ เราจะแบ่ง เอ ซี ออกเป็นสองส่วนอีกเนาะ มาเลย มาเลย เขียนเลย ฮึบ และขีดล่างด้วยค่ะ ฟึบ อืม เออ แล้วย้ายมาจิ้มที่ C ไปต่อไปต่อ อ่ะ ขีดตัดกันแล้ว ตัดล่างแล้วตัดบนด้วย อืม ได้แล้วเป็นไง ครูทำอะไรต่อ ครูก็ลากเส้นมาหากัน ฟึบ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  นี่ ได้แล้วถูกไหม กี่ส่วน เราต้องการสี่ส่วนถูกไหม ตรงนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ง่ายมาก สองส่วนได้อย่าง easy easy แล้วสี่ส่วนก็เป็นยังไง ก็แบ่งสองส่วนมาอีกรอบหนึ่ง เยี่ยมไปเลย ง่ายมาก ต่อมา ถ้าครูบอกว่า สองส่วนสี่ส่วนแล้ว ถ้าต้องการสามส่วน ขอขีดเส้น ขีดเส้นมา ประมาณนี้ ให้เป็น เอ บี เหมือนเดิมเลย คิดไม่ออกแล้ว เอา เอ บี ไป ชอบ อืม ต้องการแบ่งเป็นสามส่วนนะ แบ่ง เอ บี เป็นสามส่วน สามส่วนกับห้าส่วนด้วยเลย อืม สามส่วน เริ่มเลย เริ่มเลย มา ก่อนอื่นก็คือ กลางวงเวียนพอประมาณ เอาเท่าไหนก็ได้ ครูขอสัก ประมาณนี้ อืม กลางเสร็จแล้ว เขียนส่วนโค้งมา ตัดที่ส่วนของเส้นตรง เอ บี เขียนมาประมาณนี้ ทันไหม ต่อมาครูเปลี่ยนมาจิ้มตรงจุดนี้ที่เราเพิ่งวาดไป จิ้มตรงส่วนโค้งที่เราเพิ่งวาด เกิดจุดตัดเนาะ เดี๋ยวเขียนก่อนเผื่อเรางง เอาเป็น เอาเป็น x อ่ะ จุดนี้เป็น x นะ จิ้มตรงจุด x จิ้ม x หรือยัง จิ้ม x แล้วเขียนส่วนโค้งตัดมาเลยลูก ได้ไหม ทันไหม ต่อมา จิ้ม A แล้วจิ้ม B ด้วย แต่ A หนูเห็นไหมว่าส่วนโค้งเขาตัดกันข้างบน B ขอเอาข้างล่างนะ มาเริ่มเลย เขียนส่วนโค้งมาลงล่างจ้า ลงล่าง จุดนี้ครูให้เป็นจุด อืม Y อ่ะ มาต่อ จิ้มที่ Y เลยจ้ะ จิ้ม Y แล้วเขียนส่วนโค้งตัดฟึบฟึบ เป็นไง หนูจะเห็นใช่ไหมว่า เอ๊ะ ไม่ชัด ไม่ชัด เอาใหม่ อ่ะ หนูจะเห็นว่ามันเกิดส่วนโค้งตัดกัน ครูจะลากเส้น อ่ะ คิดคิด อันนี้เป็น เป็น O กับ P แล้วกัน O จุดนี้เป็น P ครูจะขีดส่วนของเส้นตรงจาก A ไป O ทะลุไปเลย ลาก ลากผ่านนะ ลากผ่านจุด O อืม ประมาณนี้แล้วกัน และ B ลากผ่านจุด P ต้องการสามส่วน ต้องการสามส่วน มาตั้งสติลูกมา ฮึบ เหมือนเดิม กลางเท่าไหร่ก็ได้ ครูไม่อยากเอากว้างมาก ครูเอาสักประมาณนี้ อ่ะ กลางเท่าไหร่ก็ได้ แล้วจิ้ม A เขียนส่วนโค้งตัดเลย ตัดที่เส้น ครูกำหนดก่อนดีกว่า จะได้พูดง่ายๆ A มีอะไรไม่ได้ใช้อีก S T อืม เขียนส่วนโค้งตัดที่เส้น เอ เอส แล้วอย่านะ อย่า อย่าหุบ อย่าอ้าวงเวียนนะ กลางเท่าเดิมค่ะ แล้วมาจิ้มต่อไป ตอนนี้ครูต้องการสามส่วนใช่ไหม ครูเขียนแค่สองครั้ง เนี่ย ครูทำอันเนี้ยแค่สองครั้ง หนึ่ง หนึ่ง สอง เรียบร้อย สามลบหนึ่งเหลือสองถูกไหม เราจะใช้เป็น n ลบหนึ่ง ต้องการสาม n ของเราที่ต้องการคือสาม n ลบหนึ่ง สามลบหนึ่งก็เหลือสอง ขีดมาข้างละสองครั้ง เพราะฉะนั้นมาเริ่มอีกข้างหนึ่ง หนูเริ่ม A เอ เอส ไปแล้วถูกไหม ครูมาใช้ต่อที่เส้น บี ที อืม ส่วนของเส้นตรง บี ที เขียนมาจำได้ไหม เขียนกี่ครั้งถ้าต้องการสามส่วน สองครั้งถูกไหม ก็ขีดมา หนึ่ง ดาวได้แล้ว กลางเท่าเดิมนะ กลางเท่าเดิมนะ ห้ามเบลนะ ต่อมาจ้ะ ครั้งสุดท้าย สอง ได้แล้ว สองส่วน เอ้ย ขอโทษ สามส่วน ครูขอเก็บก่อน เราก็จะขีดมา ถูกไหม ใช้เป็น สี สีเขียว ลากมา จากจุดล่างมาหาจุดล่าง จุดนี้มาหาข้างล่าง ทันไหม อุ๊ย มันเบี้ยว เอาใหม่ เอาใหม่ จุดนี้มาหาจุดนี้ อืม ต่อมา ครูขีดเส้นไหน ขีดเส้นนี้ ระวังสับสนนะกับเส้น เห็นไหม ครูจะได้แล้ว สามส่วนก็คือ หนึ่ง เอ๊ะ เขียน อืม หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมนะ สามส่วนตรงนี้มันก็คือ สามลบหนึ่ง จะเอาทั้งหมดสองครั้ง แล้วถ้าต้องการห้าส่วนล่ะ ขอเปลี่ยนสีเลย ห้าส่วนเป็นไง ห้า ห้าส่วนก็คือ ห้า ลบหนึ่ง จะเท่ากับสี่ เราจะทำสี่ครั้ง มาต่อกันเนาะ จากเมื่อกี้ครูแบ่ง เอ บี ออกเป็นสามส่วนแล้วใช่ไหม ต่อมาครูจะแบ่งออกเป็นห้าส่วน ก็คือเราจะทำทั้งหมดสี่ครั้ง ไอ้ตรงแขนแขน ตรงแขนแขนจำได้ไหม ตรงแขนแขนตรงเนี้ย เราจะทำทั้งหมด สี่ครั้ง โอเคเนาะ มาดูกัน จำได้ไหม วิธีการขั้นต้นเหมือนกันเลย กางมาเท่าไหนก็ได้ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินเนาะ ครูจะเขียนส่วนโค้งมา ฟึบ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  อืม แล้วก็ย้ายมาจุดนี้ถูกไหม จำได้ป่ะ เหมือนสามส่วนเลย เอาให้ตรง เอาให้ตรง แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดมา ต่อมาจุด B เหมือนกัน จุด B เป็นไง ตัดข้างบนหรือข้างล่างนะ อืม ต้องตัดกันข้างล่างเนาะ ก็เขียนมา ปึ๊บ เผื่อให้ด้วย เผื่อให้ด้วย นะจ๊ะ โอเค ปึ๊บ ได้แล้ว ครูก็จะลากเส้นมา ลาก A ผ่านจุดที่ส่วนโค้งตัดกัน โอเค B เช่นเดียวกันจ้ะ ได้ไหม ต่อมา ต่อมา กลางวงเวียนเท่าไหนก็ได้ อ่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลางวงเวียนเท่าไหร่ก็ได้ กลางสัก ครูจะไม่ให้ จะกลางเท่ากันก็ไม่ว่านะ แต่ครูขอเล็กหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวเส้นไม่พอ ล็อกเลย แล้วก็จิ้ม A นะ แล้วเขียนส่วนโค้งตัดเลยจ้ะ หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งอะนะ ต่อมาย้ายมาที่เขาจัด อุ้ย อ่ะ พอดีเลย เอาใหม่ละกัน เดี๋ยว เดี๋ยวมัน เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนงง อ่ะ สักหน่อย อืม ขีดมา หนึ่ง เปลี่ยนจุดจ้ะ สอง สาม และสุดท้าย สี่ หมุนได้ไหมอะ คุณจะหมุนได้ไหมนักเรียน ได้ สี่ ต่อมาจิ้มตรงนี้จ้า จุด B จ้ะ มาเหมือนกันเลย สี่รอบนะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ฟึบฟึบฟึบ นี่น้อยไปไหม อืม นี่สักหน่อย อันนี้คงไม่ตรงเหรอเนี่ย ตรงไหม อ่ะได้อยู่ โอเค ตรงเนาะ ถึงสเต็ปสุดท้ายแล้วลูก ขอเปลี่ยนสี เอาเอาสีแดงไปเลย นี่ เราได้แล้วนะ ครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าครูเขียนเลยก็เริ่มมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ครูจะเอาเส้นล่างสุด เส้นล่างสุดของ A ของเส้น A เอ เอส อ่ะ เอ เอส กับ B B O แล้วกัน เส้นล่างสุดของ เอ เอส ก็คือ หนึ่ง ถูกไหม เส้นล่าง เส้นครูนับเป็นข้างล่างนะ เอาข้างล่างแล้วกันเนาะ เส้นนอกก็คือ สี่ เพราะฉะนั้นลากมาเลย เอาล่างมาเจอล่าง ได้ไหม ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ฟึบ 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 ได้ไหมเอ่ย ได้แล้วว่าครูจะแบ่งออกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วน ง่ายมาก จบแล้ว ไปลองทำกันดูเนาะ